ไอ้ดนไอ้ไอ้ยายไอ้
สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้น้าอุ๋ยจะพาไปตกปลาชะโดนะครับ ด้วยคัน โอ ทู Raptor นะครับ นี่เลยนะครับน้าอุ๋ยก็เดินไปนะครับ ไม้แรกเลยนะครับ เวียงไปด้วยความเร็วสูงเลยนะครับนะ ค่อยๆกอมานะครับ คาดว่าจะมีชะโดซุ่มอยู่ อ้าว มีจริงๆนะ อื้อหือ กระโดดกัดดอก อื้อหือกระโดดกัดดอกนี้นะครับ แต่ว่าไม่โดนตัวเป็ดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆตามหากันต่อนะครับ
ว้าว ว้าวว้าวว้าว
คาดว่านะครับมันจะซุ่มอยู่ตามป่าหญ้านะครับเพราะว่ามันเป็น
ว้าว มีตัวมีตัว กัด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  กัดไปทีนึงแล้วเมื่อกี้
น้ำท่วมหญ้าใหม่ๆนะครับ มันจะมีลูกปลานะครับ
เออเบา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 
วิธีอ่านหมายนะจะมีลูกปลาแบบขึ้นมาตามชายฝั่งนะครับ
เนี่ย
ตรงไหนมีลูกปลานะครับ
โอ้ยกัดโคตรดังเลย
นะสันนิษฐานเลยนะครับ ว่าจะมีปลาชะโดอยู่แน่นอนนะครับหน่วยก็เลาะตีไปเรื่อยๆเลาะตีไปเรื่อยนะครับ
ใบช็อต น้ำน้ำบาน
เดี๋ยวรอจังหวะดีๆนะครับ ถ้าเจอตัวนะครับ หรือว่าอยู่ใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเขาจะเข้ามาโฉบอีกทีนะครับนะ
พี่ก็ได้ ได้แต่ช็อตกัด
นี่เลยนะครับ ส่วนมากน้าอุ๋ยเหยื่อที่น้าอุ๋ยใช้นะครับ จะเป็นเหยื่อ buzzbait นะครับ นี่เลยนะครับน้าอุ๋ยก็เรียกน้าว่าวมาตีด้วยนะครับ บอกว่า แถวนี้มันมีตัวนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตีไปเรื่อยเดี๋ยวมันน่าจะกัดนะน้าอุ๋ยคิดว่า มันน่าจะต้องกัดมั้งแหละเพราะว่ามันเป็นน้ำท่วมหญ้าใหม่ๆนะครับ นี่นะเห็นไหมสังเกตเห็นไหมครับ จะมีอ่าหญ้าโผล่น้ำขึ้นมานิดนึงนะครับ ลูกปลาก็จะไปแอบอยู่แถวนั้นนะครับนะ วิธีสังเกตหมายง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับนะ หมายปลาชะโดนะครับ เดินตีได้สบายนะครับที่น้าอุ๋ยล้อตีอยู่นะ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อ buzzbait นะครับ เรียกเสียงปลานะครับ เล้าๆหน่อยนะ เล้าๆปลานิดนึงนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเจอตัวนะครับ มันวิ่งเข้ามากัดแน่นอนนะครับนะ นี่คัน โอ ทู Raptor สวยงามมากเลยนะครับ ใครสนใจก็กดดูที่ตะกร้าได้เลยนะครับ โอ ทู Raptor นะครับ นี่เลยมาดูกันต่อเลยครับ ไล่ตีไปเรื่อยๆนะครับ ไล่เข้าไปเรื่อยนะโอ้ยว่ายังไงก็ต้องโดนนะครับ เพราะว่า มันมีตัวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจังหวะที่มันจะ โดนเมื่อไหร่เดี๋ยวมาดูดอกนี้ครับ
ไอ้ดน โอ้ย โอ้ย ยาย โอ้ย โอ้ย ยาย ยาย
นี่เลยนะครับ สะใจมากๆเลยครับ ตัวนี้นะวิ่งมากัดแบบใกล้ถึงฝั่งเลยนะครับ
โดนแล้วเย้
แรงกำลังต้นกำลังดีนะครับน้องอุ๋ยไม่สนใจครับ เพราะไซส์ประมาณสองโลงัดสบายครับคัน
ปลดล็อกแล้ว
โอทู Raptor นะ
เอาถ่ายดิ
ก็เรียกน้าว่าวนะครับ มาทำการถ่ายรูปปลานะครับคู่กับคันนะครับนะ
ถ่ายอยู่ทางนู้น โอ้โห
ตัวนี้นะครับเป็นคัน โอ ทู Raptor Weight สิบสอง
สุด ยอดครับนะนะ
ยี่สิบห้า นะครับ ความยาวที่ เจ็ดฟุตนะครับ
ไปยัง
จับคู่กับรอกชิมาโน่นะครับตัวนี้ก็งัดอย่างเดียวเลยนะครับ
เลื้อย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 
มานี่ขอเต้นนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ขอโยกโยกถ่ายลง
นี่เลยครับนะ
TikTok นิดนึงนะครับแล้วก็
คานโอทูแรปเตอร์นะครับมีช็อตกัดเลยนะโหวิ่งขึ้นมาซัดตุ้มเลยนะครับนะดุมากๆเลยครับ
แนะนำคันเบ็ดรุ่นโอทู Raptor นะครับ ตัวนี้พันกว่าๆนะครับ งัดอย่างเดียวนะครับ
ชะโดนะ
ไม่มีหักแน่นอนนะครับ
น่าจะไซส์ประมาณสอง สองโลนะครับโอ
นี่เลยนะครับ
ทู Raptor นะครับ
ปลาชะโดไซส์สวยนะครับคาดว่าน่าจะประมาณสองโลนะ
งัดอย่างเดียวเอาอยู่ครับ อย่างไรนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับนะโอ
กับเหยื่อบัตเบดค่ายเต็มคำนะครับ
ทู Raptor นี่นะ
ตัวนี้ทะลุแก้มเลยนะครับนะ
สุดยอดนะครับ คันท่อนเดียวสองท่อนต่อโคนนะโคตรเหนียวเลยนะใครสนใจนะครับ
ทะลุที่แก้มเลยนะครับงัดอย่างเดียวเลยนะครับ
กดที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลย
ต่อให้จะกินใกล้ฝั่งแรงเยอะแค่ไหนนะครับเอาอยู่แน่นอนนะครับ
gripper เอาปะ
เวทสองยี่ห้านะครับ
กัดหน้านี่
นี่เลยนะครับ
เมื่อกี้ขึ้นจิกข้าง
สำหรับ
เออ
เหยื่อ
งาน
เยอะเยอะ
ผมเลย
ชะโดนะครับผมแนะนำเลยนะครับ
เยอะมีเยอะเลย
เหยื่อบัตเบดนี่คือ
ขึ้นจิกข้างเหยื่อผมอู้รอเถอะทะลุลูกตาเยอะ
ที่สุดเลยนะครับของงานชะโดนะครับ เพราะว่าเสียงนะครับอย่างแรกนะครับ
ไม่ไม่ไม่เข้าเข้าแก้ม
เสียงดังฟังชัดนะครับ
แก้มแตกครับนะนะ
นี่เดี๋ยวมาดูนี่ครับ แก้มแตกกรามแตกเลยนะครับบัตเบดตัวเดียวนะครับ
ได้ช็อต
สีอะไรก็ได้นะครับกัดหมดเลยนะครับ
ได้ช็อตกัดด้วย
ตัวนี้นะ ที่ร้านมีวางจำหน่ายด้วยนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมนี่นี่ดูแผลนะครับ เข้าแก้มเลยครับน้าวาก็ทำการปลดปลดปลานะครับ
เบ้า ไม่อยากมือแหก
แต่ก็ต้องปลดด้วยความระมัดระวังนะครับ gripper กับ
ไม่อยากมือแหกเหมือนในคลิปนะ
ระวังนะระวังระวัง
ครีมนะครับ ต้องมีติดตัวนะครับน้องๆหนูๆที่ฝึกตกใหม่ๆนะครับ
โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับ